ลูกสบายใจ สิ่งความฝันของพ่อแม่ มีบุตรชาย ก็หวังว่า อาจจะได้บวช มีลูกสาว ก็หวัง จะมีครอบครัวที่อบอุ่นและสมบูรณ์ วันนี้พระวัดเจบน ผู้เป็นบิดามารดามีความที่เที่ยงถึงเที่ยงวัน เพราะว่าต้องใส่เรือ ใส่เรือเข็นออกมาทีละลูกทีละชิ้น ทุ่งนาทุ่งนาโต๊ะจีนตั้งทั้งหมดห้าร้อยโต๊ะลอยน้ำเกลี้ยง แต่เจ้าภาพก็บอกว่าไม่เป็นไรจะเป็นความสุขของคนรวย ได้ขอกำมัดมา ลาญาติผู้ใหญ่ที่เกิดจากกรรมวจีกรรมมโนกรรม
เอา เอาเกษมมองหน่อย มองกล้องหน่อยเกษม เกษมเราเกษมเรา
เออเอา เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมีการแสดง เออกระป๋องก็ได้ หรือว่าขันใส่ข้าวสารมาก็ได้ เออ ไม่มีก็มา เอาบรรดาญาติญาติ ใครที่ยังไม่ได้ขึ้นมาให้นาคลาเอาขึ้นมา คุณจยา ลูก เอาใครยังไม่ได้ให้นาคลาก็มา ใครยังไม่ได้ให้นาคลา
ไม่เป็นไร
อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วตั้งใจบูชาพระไว้พระรัตนีกันนะ อิมินาสการเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
พุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะ อภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
ข้าพเจ้าขอบูชา
ข้าพเจ้าขอบูชา
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
พร้อมด้วยเครื่องสักการะเหล่านี
พร้อม้ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังอาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สาธุโข ปัปปชาติ ณ บัดนี้ จะได้แสดงพระธรรมเทศนา ในบรรพชากถา พรรณนาถึงอานิสงส์การบรรพชาอุปสมบท ของนาคโพธหรือ นายศิรวิทย์ สัมมาทิฏฐิ